สวัสดีจ้า ที่เก่าเวลาเดิมจ้า มายกกระชังปูกันจ้า ดักปูกับล็อบสเตอร์ทิ้งไว้ วันนี้ดักทิ้งไว้ประมาณสองวันค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้ ล็อบสเตอร์เยอะไหม ล็อบสเตอร์ วันนี้ก็ คิดว่า ปูน่าจะเอากลับบ้านไม่เยอะนะ เพราะว่า เมื่อวานนั่งแกะเอาเนื้อปูทั้งวันเลย วันนี้ก็จะคัดไซส์ คัดปูตัวใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆ เอา เอาไปไม่เยอะค่ะ วันนี้ตั้งใจว่าเอาไปไม่เยอะ จะปล่อย น้ำทะเล เพราะยังไงเราก็ต้องดักทุกวันอยู่แล้ว สองสามวันก็ยกทิ้งก็ได้ปูทุกวันอยู่แล้วค่ะ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วจ้า เปลี่ยนที่ใส่ใหม่มา มาไกลกว่าเดิม ลองดูกันค่ะว่ามันจะได้ล็อบสเตอร์ไหม ได้เวลาแล้วค่ะ กระชังแรกของเราจะหมานไหมเนาะ คุณสามีมายก เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยจ้า วันนี้ก็น่าจะตกทั้งวัน กำลังปล่อยๆมาแล้วค่ะฝนอากาศหนาวเย็นค่ะวันนี้ มาลุ้นกันค่ะกระชังแรกว่าเราจะได้เยอะไหม ตุ๊ตู ได้สองตัวค่ะ แต่ว่าต้องเช็คด้วยนะคะ ได้สองตัวจ้า small take away ไม่เอาตัวเล็ก ปูไม่เอานะจ๊ะ มีให้กินทุกวันจ้ะปู ล็อบสเตอร์สองตัวจ้า ตูตู วัดความยาวด้วยค่ะ ได้ไหม วัดแล้วได้แล้วจ้า ตัวนี้ได้นะจ๊ะ ไม่เกิน ไม่เกินเท่าไหร่ละลืมละ <laughs> โอ้ <laughs> ได้ของเล่นมาใหม่ค่ะ โอ้ <laughs> คือบ่น้อ ของเล่นมาใหม่ ฟึบ อืม นี่กล้ามมาไว้ค่ะ กระชังแรกได้สองตัวจ้า โอ้ย ใส่ปลาของเราค่ะ เหยื่อล่อ ปลามะเครลค่ะ บ้านเราก็น่าจะเรียกปลาซาบะหรือเปล่า ตึ้ง ใส่ไว้ที่เดิมจ้า นี่บรรยากาศ บ้านพักตากอากาศ ของเราก็นี่ค่ะ ตากอากาศอยู่ในเรือจ้ะ อันนั้นก็ของเรานะน่ะ กระชัง นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยไป อันนั้นกระชังที่สองค่ะ มาทำ มาลุ้นตัวที่สองกันต่อค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก อุ้ย ตัว <laughs> ไปแล้วหนึ่ง ของเล่นใหม่ยังไม่ชิน <laughs> ยา ของเล่นใหม่ยังไม่ชิน <laughs> โอ้ยเนาะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน